สวัสดีครับ ผมคุณ Beyond จากเว็บ Beyond E-sports นะครับ นี้มาเสนอเมาส์ A-Jazz Green Hornet นะครับ นี่ เมาส์ Green Hornet นี่ครับ มีสองสีนะครับ สีขาว ครับ มีไฟ เป็นเมาส์หกปุ่มนะครับ ใช้ชิป PAN สามห้าศูนย์เก้า นะครับ สามารถคลิกได้ถึง ห้า ล้านครั้งนะครับ นี่ Green Hornet นะครับ สีขาวมีไฟ แอล อี ดี อยู่ข้างในนะครับ สีฟ้า รูปร่างนี่ แหมล้ำยุคเหลือเกิน อ่า เสียงคลิกก็ ชัดดีนะครับ นี่ผมถ่ายสีขาวให้ดูก่อน นะครับ นี่จะมีนี่สีดำ อืม จริงๆมีสามสีครับ ตัวหนึ่งเดี๋ยวจะนำเข้ามาอีกทีหนึ่งครับ ครับ ครับ ดูกันชัดๆเลย นี่เป็นมินิรีวิวนะครับ ให้ดูสายส่วนการใช้งานก็คงจะต้องฝากเว็บดังๆนะครับ ในบ้านเราเป็นคนรีวิวแทนให้ผม ครับ นี่ครับ ส่วน ยู เอส บี นี่ครับ เป็น ยู เอส บี เราโฟกัสก่อน นะครับเป็นชุบทองนะครับ สายเป็นสายถักนะครับ ครับตัวแพคเกจจิ้งนะครับ นี่ซูมให้ดู แพคเกจจิ้ง สามสี นำตัวกล่อง Green Hornet A-Jazz นะครับ ที่ Beyond E-sports นี่นำเข้ามานะครับ ราคาไม่สูงครับ สามร้อยกว่าบาท นะครับ มีจัดจำหน่ายที่ร้าน พี แอนด์ วาย ชั้นสามนะครับ แอสเซสซอรี่เต็มครับร้านนี้ ของดีๆทั้งนั้น แล้วก็มีร้าน โฟร์ Beyond ครับ ชั้นหนึ่งห้องหนึ่งหกศูนย์ที่พลาซ่าประตูน้ำนะครับ หรือติดตามเราได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Beyond E-sports นะครับ ไม่มี S แล้วก็ เว็บไซต์ Beyond E-sports นะครับ แต่ตัวนี้มี S นะ นี่ก็ ใช้กับแผ่น control ก็เปิดดีครับ นี่เป็น Independent Series ซี วี ห้า นะครับ นี่ก็จะจับเป็นนะ ตัวคลิกนะฮะ เดิน อยากให้ถ่ายให้ดูเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่า กล้อง หกดี หนักเหลือเกิน ถือเองชงเองเลยนะฮะ ขอบคุณนะครับเราจะหาสินค้าราคา ถูกๆครับไม่แพงมากจนเกินไปแต่คุณภาพนี่รับประกันครับ อันนี้ ขอบคุณมากครับ